แล้ว มันขึ้นไหม มันขึ้นยัง ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ เข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ เรียกเพื่อนเข้ามาด้วยนะคะ รอคนเข้ามาก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวกันนะคะ รอ เอาสัก15 นาทีเนาะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้องตานะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเลียวครับผม
สวัสดีค่ะชื่อโบนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันใน topic นะคะ เรื่อง วิธีจับผิดนะคะ ดูยังไงว่าเป็นผู้ชายแท้หรือว่าเป็นเก้งกวางนะคะ
ยังไงครับ
ก็เพื่อนๆเคยมี รุ่นพี่ที่แอบปลื้มกันไหมคะ
โอ้เยอะเลย
เยอะเลยเหรอคะ
เยอะเลย
อ่ะแล้วลีโอมีวิธีแบบดูยังไงคะว่าเอ้ยคนนี้เป็นผู้ชายแท้ๆหรือว่าเป็นพันธุ์เดียวกันกับเรา
เราก็จะแบบว่ามีวิธีการนะคะมันก็มีหลายข้อหลายวิธีการนะคะเราแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็ยกมาประมาณสัก10ข้อด้วยกันนะคะผม ข้อที่หนึ่งนะคะแล้วก็แบบว่าเราก็จะดูแบบว่ารอยติดตาม ดูว่าติดตามดาราในแบบเซ็กซี่หรือว่าแบบในไอจีอย่างนี้นะครับ
อืมก็คือ เราไปส่องเฟซเขาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็จะเข้าไปส่องไปดูลาดราว
ดูลาดเลาว่าเขามีแบบมีผู้ชายเซ็กซี่เซ็กซี่ใน
ใช
Facebook หรือเป่ล่าถ้ามีมันก็จะแบบแนวโน้มไปทางเก้งกวางแล้วใช่ไหมคะอืม
อืมใช่ค่ะ
แล้ววิธีที่สองโบมีอะไรแนะนำไหมคะ
ชอบแต่งตัวเป๊ะเนี้ยบ option เยอะแล้วก็กลิ่นน้ำหอมฟุ้งตลอดเวลาเลยค่ะ
อ
อืมืผู้ชายสายเนียบสายหวานนี้
ม
ใช
เนาะ
่
เนียบเนียบ แล้วก็วิธีที่สามนะคะชอบใส่เสื้อรัดรูปหรือว่าแบบโชว์ รูปร่างของตัวเองนะคะว่าเป็นแบบ
อืม
ผู้ชาย ไม่ใช่ไม่เชิงผู้ชายเนาะเป็นแบบ
เชิงผู้ชาย
คนรูปร่างดีอ่ะ
รูปร่างดีหุ่นนายแบบ
เออให้คนสนใจอะไรประมาณนี้เนาะอืม
ใช่เพื่อที่จะโชว์หุ่นของเรานะคะ
อืมแล้ววิธีที่สี่ล่ะคะ
ที่สี่นะคะแล้วก็จะแบบว่า เวลา
สั้นๆหน่อย
เวลาเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราจะแบบใส่กางเกงสั้นๆรัดๆนะคะเพื่อเป็น เป็นพิเศษกางเกงสั้นใส่กางเกงสั้นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างลีโอไปยิมนี่ลีโอแต่งตัวยังไงบ้างคะ
แล้วก็จะใส่เสื้อขาวนะคะแล้วก็กางเกงขาสั้นอย่างเงี้ย
เสื้อขาวเวลาเหงื่อไหลก็ต้องเห็นนะสิทีนี้อ่ะ
อื มใช่แล้วก็ต้องมีแบบโชว์นิดนึง
อืม แล้ววิธีที่ห้าล่ะคะ
วิธีที่ห้านะคะก็ดูว่ากลัวแดดมากเกินไปไหมเหมือนอย่างลีโออย่างเงี้ยโดนแดดไม่ได้เลยจ้า
อืม อันนี้อิงเรื่องจริงเลยนะเสื้อกันหนาวต้องพกตลอดนะคะ
แหมพูดเกินไป
เพื่อนถามว่าลีโอเป็นไหมคะ
เป็นไหม
อันนี้ อันนี้เพื่อนๆต้องใช้10วิธีที่เราแนะนำนะคะมาเช็คดูนะคะ
เป็นไหม เป็นหรือเปล่าอ่ะ
แล้วก็เรื่องเครื่องสำอางนี่นะคะขาดไม่ได้เลยค่ะครีมทาผิวหมดไม่ได้เลยนะคะ ห้ามมีเว้นว่างใช่
ห้ามขาดค่ะห้ามขาดนั่นคือทีม
ชายน่ารักจังค่ะ KFC KFC น่ารักมากเลยค่ะไอ้เต้า
ค่ะแล้ววิธีถึงไหนแล้วครับวันนี้ถึงไหนแล้ว
ถึงวิธีที่7นะคะ
วิธีที่เจ็ดครับ วิธีเจ็ดนี่มียังไงบ้างครับวิธีที่เจ็ด
ก็คือแบบว่าจะต้องโพสต์รูปที่มันโชว์หุ่นโชว์เรือนร่างนะคะแบบให้ดูซิกแพคอะไรอย่างนี้ เป็นที่แบบ
อืม
ดึงดูดให้ผู้ชายเข้ามาแบบอุ๊ยอาจจะเป็นแบบวิธีเปิดประเด็นชวนคุยก็ได้แบบให้ผู้ชายืทักมาเฮ้ยซิกแพคทำยังไงอะไรแบบนี้
อ ม โอ้
ก็เป็นไปได้
เป็นการล่อแหลมมาก
ข้อที่8นะคะสนใจสุขภาพเป็นพิเศษค่ะชอบกินวิตามินเสริม take ฮอร์โมนอะไรอย่างนี้
พูดว่าอะไรเนาะ take ฮอร์โมน
เทคฮอร์โมน
กินวิตามินอะไรแบบนี้เนาะเสริมสร้างร่างกาย
เพื่อความสวยงามและ
จะได้แบบมีความมั่นใจในตัว่เอง
ใช move on นะครับ move on
พี่ลีโอมีแฟนไหมคะ
พี่ลีโอมีแฟนยังคะคือตรงสเปคอยู่มากเลยค่ะ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
อ้าวแล้วพี่ลีโออย่างพี่ลีโอนี่ชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายคะ
แต่คิดว่ายังไงล่ะครับผม
ก็ต้องดูกันนะคะถ้า8ข้อที่พูดไปยังไม่มั่นใจก็ยังเหลืออีก2ข้อสุดท้ายนะคะ ก็มาต่อกันที่ข้อที่9เลยนะคะเวลาลีโอพูดจาเนี่ยทุกคนจะสังเกตเลยว่าลีโอจะแบบ ว่ามันมือมันต้องไปอ่ะถูกไหมคะ
ผู้ชายเขาเวลาพูดทำไงครับผู้ชาย
ผู้ชายเวลาพูดเขาก็ต้องแบบนิ่งๆเงียบๆเก็บท่าทางแต่ถ้าแบบ
แบบเขินๆอายๆหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าเป็นเก้งเป็นกวางอย่างนี้มือไม้มันต้องไปเลยนะ
คุณแม่มาแล้ว
ไปแบบ
ก็ไปแบบ
ตามสัญชาตญาณอ่ะเนาะ
ค่ะ
ครูบอกลีโอหล่อมาก
ลีโอหล่อมากว้ามีคนชมค่ะ วิธีที่10ค่ะให้คุณโบพูดค่ะ
วิธีที่10นะคะดูกระตือรือร้นเวลาได้ติดต่องานกับผู้ชายหน้าตาดีๆหล่อๆอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะและนี่นะคะก็เป็น10วิธีนะคะที่จะทำให้เรานะคะจับผิดว่าเขาเป็นชายแท้หรือว่าเป็นเก้งกวางนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะหรือว่าวิธีไหนที่เพื่อนๆใช้แล้วได้ผลนะคะมากกว่า10วิธีนี้เพื่อนๆก็สามารถพูดคุย
อืม แล้วก็แนะนำได้นะครับ
คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ อย่างโบเคยมีแบบว่ารุ่นพี่ที่แอบปลื้มที่คิดว่าเป็นผู้ชายไหมคะ เอา
มีไหมครับ
มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอ
ไม่มีเลยเหร้อ
ไม่มีเลย
เพราะว่าโบ
ไม่มีค่ะเพราะว่าชอบผู้หญิงค่ะ
โอ้
ตอบกันตรงๆเลยนะคะค่ะ
เห็นไหมครับ ได้ฟัง10ข้อพวกเราไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างนะคะก็ได้ข้อคิดอะไรดีๆก็มาแนะนำคอมเมนต์ได้ครับผม
แล้ว ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่พวกเราไร้กันถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ